สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะพิมพ์พาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัว 5 ที่นั่งตัวท็อปปีใหม่เลขไมล์น้อยสีดำสวยดุดันคันที่อยู่ข้างหน้าของพิมพ์นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปสุดมาให้เลยนะคะ ใครมองหารถครอบครัว 5 ที่นั่งอยู่ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ สาย Honda ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda HR-V 1.8 EL ปี 2019 สีดำสวยๆเลยนะคะ คันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันกันเลยนะ คันนี้นะคะตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 9,800 เท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรเข้ามาเลย 082-704-3253 นะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยคันนี้นะคะ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้นะขอแค่รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดรายได้ไม่พอนะคะ ขอคนกู้ร่วม 1 คนเท่านั้นเองนะคะ สามารถออกได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานี่เลย กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลย โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 9361 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED ให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เขาจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ คุณลูกค้าล้อแม็กยางปี 2021 นะคะ แม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยนะ มีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะคะ มือจับตัวนี้ของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ มือจับแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับลำโพงที่อยู่ด้านข้างนะคะ มีปุ่มนะคะ ระบบกันลื่นมาพร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางแน่นอนนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ในส่วนของคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ภายในมีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยนะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์นะคะ คุณลูกค้ารอสักครู่หนึ่งเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 91,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเลย นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับ นี่จอ Android มาให้นะคะ ตัวจอนะคะ ฟัง AM FM ได้นะคะ ตั้งค่านะคะบลูทูธได้นะคะเนได้นะสำหรับคันนี้ Air Auto แล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะ แล้วก็มีแอร์อยู่ตรงด้านหน้า 3 ตัวเลย นะ แล้วก็คู่มือต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ พูดคุยในส่วนของโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Honda มาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ภายในเขาดูสวย ดูหรูนะคะ ดูสปอร์ตอยู่ในตัวเลยนะคะ ใครมองหารถครอบครัว 5 ที่นั่ง คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในกว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ภายในเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีที่พิงแขนมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เหมาะมากนะคะสำหรับรถลูกค้าที่อยากพาครอบครัวไปเที่ยวช่วงนี้ช่วงเทศกาลช่วงนี้เลยนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้เอาไว้ใช้งานนะ คุณลูกค้าสามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารสามารถพับเบาะลงมาได้ นะคะ พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ยางนะคะ คุณลูกค้ายางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังกันบ้างนะคะ คุณลูกค้ายางปี 2021 ตัวนี้ได้เป็นแม็กลมดำสวยๆมาให้เลย แม็กแท้เดิมจากโรงงานให้อีกด้วยแม็กขอบ 17 นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ด้วยนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ครบเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมสีแดงมุกให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้กันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ มีไฟส่องสินค้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถพับเบาะลงมาได้นะ สามารถพับเบาะลงได้นะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเก็บงานให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้นะคะ ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ ตัวน็อตก็ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ตัวโช้คเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครนะคะ ใครมองหารถครอบครัว 5 ที่นั่งนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีตัวไล่ฝ้ามาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางอีกฝั่งหนึ่งยางปี 2021 นะคะ แม็กขอบ 17 ได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ กระจกตัวนี้กระจกแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสาย Honda พิงจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือออปชันของเขาครบเครื่องนะคะ ครบเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะ มาดูในส่วนของแผ่นเพจตัวนี้มีเลขตัวเครื่องเลขตัวถังลูกค้าสามารถเช็คจากประวัติศูนย์ได้เลยนะคะก๊อปจากตัวนี้ให้กับทางประวัติศูนย์เช็คได้เลยนะ กระจกปิดเปิดแบบออโต้ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะสำหรับคันนี้ปิดเปิดแบบออโต้ให้ลูกค้ามาด้วยนะคะ แล้วก็กล้องของเขาติดกล้องรอบคันมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าใครมองหารถครอบครัว 5 ที่นั่ง เอาไว้ใช้งานอีกสักหนึ่งคันนะคะพิงรีวิวแนะนำให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเหมาะกับครอบครัวเล็กนะคะ มีเด็กเล็กพับเบาะได้นะคะ ไปปิกนิกนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวช่วงวันหยุดนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบมาดูคันนี้เลยนะคะ ออกรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ Honda HR-V 1.8EL ปี 2019 นะคะ คันนี้ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 9,800 เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 91,000เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะห้ามพลาดเลยออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าจุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้นะคะ คุณลูกค้า ชุดไฟหน้าของแท้จุดแต้มสีจากโรงงานนะคะคันนี้เป็นเครื่อง1,800นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเลยนะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ แผ่นกันร้อนนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อนนะ สวยๆ แน่นอนภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัว 5 ที่นั่งแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda HR-V 1.8EL ปี 2019 นะคะ สีดำสีสวยเลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 91,000นะคะ ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยคันนี้ 2.79 ผ่อนเพียงแค่ 9,800 เท่านั้นเอง ใครสนใจโทรเข้ามาเลย 082 704 3253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ คุณลูกค้าที่มีรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ ขอแค่รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดเท่านั้นเองนะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ